พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา ตั้งอยู่ภายในสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม และล้านนาสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีการจัดแสดงและอนุรักษ์เรือนโบราณล้านนาในรูปแบบต่างๆ ในปัจจุบันมียุ้งข้าวล้านนาจำนวน 4 หลัง มีเรือนจำนวน 10 หลัง แต่ละหลังก็มีที่มาและประวัติที่น่าสนใจ หลังที่ 1 เรือนเครื่องผูกที่ชาวบ้านทั่วไปในอดีตสร้างขึ้นกันเอง องค์ประกอบส่วนใหญ่ทำจากไม้ไผ่ หลังที่ 2 เรือนชาวเวียงเชียงใหม่พญาปงลังกา เป็นตัวอย่างหนึ่งของเรือนของผู้มีฐานะ สร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช 2439 หลังที่ 3 เรือนกาแลพญาวง เรือนแฝดสำหรับครอบครัวใหญ่ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นคือกาแล เป็นเรือนไม้สักขนาดใหญ่ที่ใช้การเข้าลิ่มตอกสลักอย่างดี แทบไม่ปรากฏรอยตะปู สร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2440 หลังที่ 4 เรือนกาแล อุ้ยผัด อีกตัวอย่างของเรือนกาแล หลังที่ 5 เรือนไทยลื้อ หม่อนตุด เป็นเรือนสามัญชนแบบไทยลื้อ สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2460 หลังที่ 6 เรือนพื้นบ้านล้านนาอุ้ยแก้ว สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นเรือนโบราณล้านนาขนาดเล็กที่มีคุณประโยชน์อย่างมากต่อการศึกษา ด้านพัฒนาการของสถาปัตยกรรม และวิถีชีวิตท้องถิ่นของชาวล้านนา หลังที่ 7 เรือนพื้นถิ่นแม่แตง เป็นรูปแบบเรือนที่พัฒนามาจากเรือนเครื่องผูกแบบเรือนเดี่ยว สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2460 หลังที่ 8 เรือนทรงปั้นหยา อนุสารสุนทร เป็นเรือนทรงปั้นหยาที่ได้รับอิทธิพลแบบวิกตอเรียนของชาติตะวันตก จะมีลักษณะคล้ายกับบ้านที่สร้างอยู่ในประเทศอาณานิคมของอังกฤษและฝรั่งเศสทั้งหลาย หลังที่ 9 เรือนฝาไหลของแม่นายคำเที่ยง ลักษณะเฉพาะของเรือนนี้คือมีฝาผนังโดยรอบทั้ง 4 ด้าน เป็นฝาไม้แบบบานเลื่อนที่เรียกว่าฝาไหล เพื่อการระบายอากาศของเรือนได้ดี หลังที่ 10 เรือนทรงอาณานิคม กิริโป สร้างอยู่บนพื้นที่แห่งนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2469 เป็นบ้านทรงอาณานิคมที่เริ่มเป็นที่นิยมในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 นับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และศึกษาภูมิปัญญาเชิงช่างในอดีต ขอเล่าเกร็ดความรู้ล้านนาเพิ่มเติมนะคะ ยุ้งข้าวหรือว่าหลองข้าว มีลักษณะเหมือนบ้านพักอาศัย แต่ไม่มีบันได ถูกใช้เป็นสถานที่เก็บข้าวเปลือกไว้กินทั้งปี มักอยู่ด้านหน้าบ้าน เยื้องไปทางด้านข้างของเรือน เป็นสิ่งที่แสดงถึงสถานะของเจ้าของบ้าน